อันนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
สถานที่ เขาชื่ออะไรนะ
อ้าว
Flying Bird Flying Bird
Flying Bird นี่
นี่ให้ดูป้าย
จังหวัดสันกำแพง
จังหวัดเชียงใหม่ก็ <laughs> จังหวัดเชียงใหม่ นี่
นี่ป้าย นี่ อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะขึ้นไปนะฮะ อะไรนะ
มี15 ถึง 20 นาที
ใช่ บิน 15 ถึง 20 นาที มาเอง
เขามี 2 รอบนะ มีตอนเช้ากับตอนเย็น
นึกว่าขึ้นสองรอบไปขึ้นรอบ
จริงๆเขาแนะนำตอนเช้าเพราะว่า <laughs> มันจะไม่ร้อนแบบนี้ไง
และอากาศดี
ไม่นี่ไม่ถือว่าร้อนนะเอาจริงขึ้นไปไม่ร้อน
อันนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่
Record
โอเคนะครับ
เอาขาวางบนนี้นะห้ามเอาลงนะ
มีความหนัก หมายถึงกล้อง
ก็เราเช็ค
เป็นยังไงบ้างฮะ
ถ่ายแล้วนะ
นี่อะไรนะ น่ากลัวปะ ไม่หรอก
น่ากลัวมากเลยพี่
โอ้โห
หมายถึงผมนะ
<laughs> บินครั้งแรกใช่ไหม
<laughs>
บอกมา
ใช่ ผมได้บินครั้งแรกเลย
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะ รอดไหม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
ฮะ
เราบินกับใครนะ
ผมชื่อ เอครับ
เอ
ใช่ฮะ กัปตันเอ
กัปตัน เอนะ คะ
Will be your pilot on this flight
ตอนนี้เราอยู่กับ กัปตันเอฮะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ อีก3 คน
5 6
เกมอยู่ตรง กลางรุ่นใครอะ
Before take off check complete request start up
เขาพร้อมแล้วอะ
เฮีย
เรายังไม่พร้อมเลย
ยัง <laughs> ยังไม่ขึ้นเลย โอ้โห
เรายังไม่พร้อมเลย
มานะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะบินขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ ก็หมวยอยู่กับกัปตันเอนะคะ พร้อมเพื่อนอีก3คนนะคะ ที่อยู่ข้างหลังเนาะ หมวยขึ้นไปก่อนคนแรก ขึ้นมาบนนี้นะคะ ความสูงที่เขาบอกนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ฟุตนะคะ ข้างบนนี้อากาศดีมากเลย ก็กินลมชมวิวนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างบนนี้เป็นหมอกหรือควัน เห็นเขาว่าที่เชียงใหม่นี่น่าจะเป็นแบบ PM 2.5 หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็เอาเป็นว่าเรามากินบรรยากาศกันแล้วกันเนาะ บินไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเห็นเพื่อนนะคะแซงหน้าเราไป เพื่อนเราก็จะไปบินอยู่ข้างบนเหนือเราคือแบบสูงมาก ไม่รู้เขาจะพาบินไปถึงไหนนะคะ อาจจะแบบ แกล้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ บินสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะมารวมกันเป็นระนาบเดียวกันนะ พื้นที่ข้างล่างที่เราเห็นกันนะคะ ก็จะเป็นแบบพื้นที่นาของชาวบ้านอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบ มีแบบสายน้ำแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างล่าง แล้วก็ บรรยากาศดีมากๆเลย ชมพระอาทิตย์ที่กำลังตกดิน สำหรับสาย extreme นะคะ ก็คิดว่า เรามาชมวิวแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็ถ้าสำหรับหมวยเองเนาะ ไม่ได้เสียวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นสายกลัวความสูงนะคะ ก็น่าจะมีอาการเสียวๆนิดหน่อยนะคะ ความจริงก็คือแบบ เห็นถามแก้วนะคะ แก้วบอกกลัวความสูง แก้วบอกว่า กลัวของหล่นมากที่สุดนะคะ <laughs> บรรยากาศตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพระอาทิตย์กำลังสาด แสงก่อนตกดินเนาะ ข้างล่างนะคะ ก็เป็นบ้านเห็นไหมมีบ้านชาวนาที่นาถนนนะคะ วันนี้มาเล่นพารามอเตอร์เนาะของ Flying Bird นะคะ ก็เดี๋ยวหมวยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ข้างล่างนะคะ เผื่อใครสนใจอยากจะมาเที่ยวเล่นเลยนะคะ ก็ลองติดต่อไปทางเพจได้เลยนะคะ หมวยก็ทักเพจไปแล้วก็ติดต่อมาเลยเนาะ เป็นทริปที่ฉุกละหุกมากๆ สุดๆไปเลยนะคะ อยากมาก็มาเลยชวนเพื่อนมาเลย <laughs> เนาะทริปนี้เรามาทั้งหมดกัน4คนด้วยกันนะคะ ก็มีเจมส์เนาะ มีแก้ว แล้วก็มีปอนเป็นรุ่นน้องเนาะ มาด้วยกัน มาลองลุยด้วยกัน จริงๆมีคนกลัวความสูงด้วยนะ แต่ก็มาลองดู
เย้ ไม่ตายนะ เห็นไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างฮะ
สนุกดีครับ
<laughs> แค่เนี้ย
เออ ก็ไม่ได้อะไรพิเศษ
อ๋อ
สนุกดี ชอบตอนพี่เขาเหวี่ยงอ่ะแบบเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยว อ๋อ พี่เขาถามว่า พี่เขาถามกูว่าเหวี่ยงไหมเหวี่ยงไหมบอก
โอ้ยทางนี้แบบเหวี่ยงไงพี่ก็บอกเบาๆพอแล้วแบบพี่เอาอีกก็ได้นะผมไม่ติด
<laughs> ทำไมเดินขาทางอย่างนั้นล่ะฮะ
ฮะ ขามันสั่นครับ
ขาสั่นเลยครับไปสัมภาษณ์หญิงเดี่ยวในกลุ่มนี้
จริงนะครับ
อย่าลืมนะ
โอเคครับ
อย่าบัง
โอเคหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองสาม
คือบินรอบเดียวสนิทแล้ว ไม่ใช่
ขอบคุณครับ
คุยอะไรกันบนนั้นได้
เออ
ครับขอบคุณพี่ๆทุกคน
ด้วยเหรอ
เออนั่นน่ะสิ
คุยไม่ได
ถ้าจะคุยไม่รู้เรื่องแบบตะโกนคุยกัน
้ นี่นะฮะ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ
<laughs>
แหมเราไปเหวี่ยงด้วยกันมาอยู่เลย
เขาพาเราเอียงแหละ
เออโดนเหวี่ยงเหรอครับ
สนุกมากค่ะ
โดนเหวี่ยง
<laughs> โดนเหวี่ยง
สนุกตอนโดนเหวี่ยงเนี่ย
สนุกค่ะ ดอนโดนเหวี่ยงนะฮะเป็น
ใช่ตอนโดน
อ๋อ
ยังไงบ้างคะเจมส์
สนุกมากตอนโดนเหวี่ยงฮะแล้วพี่เขาบอกว่าแค่นี้ก็พอเนาะแล้วแบบว่าเอาอีกเอาอีกแล้วพี่ก็ไม่เหวี่ยงให้เรา
แต่ตอนเนี้ยหูอื้อ
คือ
เออ
โหเออ
น้ำลายสิ
ตอนแรกก็นึกว่าเนี่ยอ๋อมันเป็นหมอกขึ้นไปข้างบนรู้เลยอ่ะเฮีย PM 2.5
PM ใช่ไหม
จริงเหรอพี่เหรอ
ก็คือ PM 2.5 นะฮะไม่ใช่
ใช่ ทั้ง
ก็ว่าขึ้นไปทำไมแสบคอจัง
คิดอ ยู่ว่าไม่ใช่หมอกหรอก
เคลือบกลวยเป็น layer เลย
จุดนี้ จุดนี้ไม่ใช่หมอกหรอก
แต่ตรงนี้ PM
โอ้ย
จุดนี้ไม่ใช่หมอกก็คือหน้าก็คือมีฝุ่น
น้อยนะเนี่ยอยู่ข้างบนแหละ
ลม
ไหนสัมภาษณ์สิเป็นยังไงบ้างครับ
ไอ้นี่คือตอนนี้เราเปิดแอปดูมันไม่ได้เยอะไง
ก็คือพี่เขาถามว่า
น่าจะเป็น PM 5
เหวี่ยงไหมเหวี่ยงไหม
เหวี่ยงไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา
ไม่เอา
แบบตัว
<laughs> ว่าแล้วว่าเธอไม่เอา
อะไร
เผาอ่ะ
เหวี่ยงไหมเหวี่ยงไหมอีนี่ไม่เอา
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาอ่ะ
<laughs> เอ้ยสนุกออก
ก็คือมาเลียดพื้นหนึ่งครั้งแล้วก็ตีโค้งเข้าอ่ะก็ลงเลย
เออ เนี่ยแล้วคนเนี้ยพอไม่เอาเบี่ยงใช่ปะพี่เขาเหมือนแกล้งปั่นไปเลียดพื้นเฉียดต้นไม้อะไรแทน
ก็เลยไปเลียดพื้นแทนใช่
เอาเหรอ ไปเรียนพื้นแทน
ไปเลียดพื้นแทน
ไปเลียดพื้นไปเฉียดต้นไม้ไปอะไรแทน
ไป
ขอชื่อสถานที่หน่อยอ้าว
มันจบแล้ว
อ่ะอ๋อ
จบทำไมวะ
อ่ะชื่อสถานที่อ่ะชื่อสถานที่หน่อยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
สถานที่ เขาชื่ออะไรนะ
อ้าว
Flying Bird Flying Bird
Flying Bird เออนี่
นี่ให้ดูป้าย
จังหวัดสันกำแพง
จังหวัดแม่ก็
<laughs>
จังหวัดเชียงใหม่ นี่
นี่ป้าย นี่อะไรนะ
มี15 ถึง 20 นาที
โอ้ยเหยียบตีรองเท้าสีขาว
ใช่บิน 15 ถึง 20 นาที
มี2 รอบนะคะ
แล้วเราก็จะได้ภาพจากกล้อง GoPro ด้วยมีเขามี GoPro ให้ยืมแล้วก็เดี๋ยวได้ภาพจาก GoPro ด้วยแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่เอา GoPro มาเองตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะมี 2กล้องใน1เครื่องที่ขึ้นไปอ้อ
ต้อง สองกล้องในหนึ่งเครื่องคืออะไรวะ
เครื่องไอ้นี่ไงเครื่องพารามอเตอร์ไง
ฝากทุกคนติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะว่าครั้งหน้าหมวยจะพาทุกคนไปลุยที่ไหนนะคะ หรือคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ว่าอยากจะให้หมวยพาไปที่ไหนเนาะกดกระดิ่งรอติดตามได้เลยค่ะทุกคน